ชาวเน็ตแห่เม้น แพทเปิดเรื่องรัก เวลาเลือกผู้ชายใช้นำทาง รักที่ผ่านมาใช้กีวิเตอร์ ลั่นกันทั้งโซเชียล กับบทสัมภาษณ์แบบโคตรจะตรง ของแพทณปภากับรายการ ซานิเบาได้เบา ถึงเรื่องราวความรักที่ผ่านมาในอดีต เผยเหตุผลการเลือกผู้ชาย ในชีวิตแค่ใช้ใจและกีนำทาง โดยแพทเล่าว่า ไม่ได้มองผู้ชายที่ภายนอก เพราะทุกระดับประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้คำนำหน้าว่าไฮโซ หรือผู้ชายธรรมดาธรรมดา เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะระดับไหน สุดท้ายถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ใช่ แม่เอ๋ย นั่งเฟอร์รารี่ชัดๆอยู่ดีๆ กูไปซ้อนท้ายนั่งเวฟร้อยยี่สิบห้า อีดวกเบาะปาดอีก เหตุผลในการเลือกผู้ชายของแพท คือถ้าใจมันบอกว่าใช่ก็ไปเลยลูก ปล่อยให้กีนำทางเป็นกีวิเกเตอร์ งานนี้เหล่าชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เพียบ เช่น อันนี้เรื่องจริงของนางมาก เด็กแว้นยันไฮโซ อันนี้เขาเรียกว่าตามหารักแท้ รักแท้ใครก็ได้ ไม่นำหน้าด้วยไฮโซ ปล่อยให้กีนำทางกีวิเกเตอร์ ออกแนวเลิศ I love ฮ่าฮ่าฮ่า คนจริงต้องเมาตัวเองมันจะปัง